ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่แปดร้อยเก้าสิบสาม ข้าวเหนียวนั่งอย่างสงบอยู่บนโซฟามองดูศาสตราจารย์หยวนเมื่อครู่เขายังพูดไม่หยุดแต่เห็นท่าทางที่ตื่นเต้นเช่นนี้ของคุณตาในใจดวงน้อยๆของเขาก็มีความรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คุณตาข้าวเหนียวมองดูเขาด้วยความเป็นห่วงอย่างฉับพลันท่านก็ไม่กลัวว่าข้าจะเป็นตัวปลอมก็ซื้อของกินให้ข้าโดยไม่เสียดายแล้วหรือ เสียงนี้อ่อนนุ่มน่ารักจิตใจของศาสตราจารย์หยวนก็ละลายตรงนั้นแล้วละลายจนสับสนไปหมดทำให้น้ำตาไหลพรากจนเลือนราง ไม่เสียดายต้องการอะไรก็ไม่เสียดายดวงตานี้ของเธอเหมือนแม่ของเธอตอนเด็กๆทุกอย่างเขาลูบใบหน้าของข้าวเหนียวตาหูจมูกปากไม่เหมือนแต่ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานี้กลับมีแววตาที่ชาญฉลาดทะลุออกมาเช่นเดียวกันกับแม่ของเขา แม่ของหยวนชิงหลิงและพี่ชายของหยวนชิงหลิงคิดว่าที่บ้านเกิดเรื่องขึ้นกลับมาด้วยความรีบร้อนเข้าประตูบ้านพี่ชายของหยวนชิงหลิงตะโกนคำหนึ่งคุณพ่อเกิดอะไร เขายังตะโกนไม่จบถูกศาสตราจารย์หยวนปิดปากลากไปอีกทางหนึ่งอย่างรวดเร็วชูนอนหลับแล้วนอนหลับแล้วอย่าเสียงดัง ใครหลับแล้วพี่ชายของหยวนชิงหลิงดิ้นหลุดออกจากมือของศาสตราจารย์หยวนชะโงกหัวไปดูเห็นเพียงเด็กน้อยผู้หนึ่งที่นอนหลับสบายอยู่บนโซฟาเอ๊ะลูกบ้านไหน น้องสาวของแก ลูกชายน้องสาวของแกชื่ออยู่หวนเหอชื่อรองเหรินตงชื่อเล่นข้าวเหนียวสั่งของกินมาให้เขาแล้วกินไปกินมาก็หลับแล้วแกดูสิ ชานมนั้นยังกินไม่หมดเลยน่าศาสตราจารย์หยวนกล่าว พี่ชายของหยวนชิงหลิงมองดูเขาด้วยความตะลึงจากนั้นก็ลากเขาไปอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็วพ่อแค่เพราะเรื่องนี้พ่อเรียกให้ผมกับแม่รีบกลับมาพ่อถูกคนหลอกแล้วละมั้งเด็กคนนี้ใครพามาขอเงินจากพ่อแล้วหรือยัง ตลอดทางที่แม่ของหยวนชิงหลิงกลับมาก็ตกใจจนแทบไม่ไหวกลับคิดไม่ถึงว่าเพราะเรื่องนี้อดไม่ได้ที่จะกล่าวด้วยความโมโหเป็นอย่างมากดูคุณสิเรื่องนี้ก็ยังจะหลงกลได้คุณเก็บหลานตัวโตขนาดนี้มาเปล่าๆเหรอ ไม่ใช่เป็นความจริงนะศาสตราจารย์หยวนพูดชี้แจงด้วยความตื่นเต้นจนหน้าแดง มีหลักฐานอะไร อาศัยคำพูดที่คนอื่นพูดกับคุณสองประโยคคุณก็เชื่อแล้ว แม่ของหยวนชิงหลิงโกรธจนเหลือจนทนเดินขึ้นไปมองดูเด็กคนนั้นอดไม่ได้ที่จะกล่าวด้วยความจนปัญญาคุณดูเขาสิตรงไหนที่เหมือนกับลูกสาวของคุณตอนนี้ลูกสาวของคุณอยู่ที่ไหนคุณก็รู้สินะ ลูกชายของเขาจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันคุณคิดถึงลูกสาวจนบ้าไปแล้วใครก็เชื่อไปหมด ศาสตราจารย์หยวนถูกพวกเขาพูดแบบนี้เกาศีรษะแต่ว่าเด็กคนนี้ พอเขามาเรียกฉันว่าคุณตาและถามถึงเรื่องของพวกเธอเด็กคงไม่สามารถโกหกได้หรอก ใครพาเขามาละพี่ชายของหยวนชิงหลิงขึ้นหน้าไปจับไหล่ของศาสตราจารย์หยวนถอนใจคุณพ่อพ่อก็ช่างเชื่อคนง่ายไปจริงๆศาสตราจารย์หยวนมองดูลูกชายค่อนข้างสงสัยแต่ความรู้สึกนี้ไม่ผิดแน่ เขาพูดชื่อน้องสาวของแกออกมาได้ น้องสาวชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ใครไม่รู้จักเธอบ้างพี่ชายของหยวนชิงหลิงหลุดหัวเราะเอาล่ะคุณพ่อรีบเรียกให้คนมาพาเขากลับไปเถอะครับไม่รู้ว่าถูกลักพาตัวมาจากที่อื่นหรือเปล่าประเดี๋ยวจะกลายเป็นพ่อทำผิดกฎหมายเอานะครับ ศาสตราจารย์หยวนโบกมือไม่ไม่ใช่เขามาเอง วันนี้เขาวิ่งออกมาจากในโรงพยาบาลก็ไม่ใช่โรงพยาบาลคือวิ่งออกมาจากรถของหอประกอบพิธีฌาปนกิจ ทีแรกก็ประกาศว่าเสียชีวิตแล้วไม่รู้ว่ามีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไร ยังวิ่งมาที่บ้านอีก ตายแล้วก็มีชีวิตขึ้นมาได้อีกแม่ของหยวนชิงหลิงและพี่ชายของหยวนชิงหลิงอึ้งเป็นอย่างมากนี่จะเป็นไปได้ยังไง ดังนั้นแปลกประหลาดมาก เดิมทีความสามารถของน้องสาวแกก็พิสดารมาก ตอนนี้ตำรวจกำลังหาเขาไม่เช่นนั้นพวกเธอว่าจะแจ้งความก่อนแล้วส่งกลับไปไหม ศาสตราจารย์หยวนรู้สึกว่าไม่สามารถทำให้กำลังตำรวจสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ได้ต้องชี้แจงต่อคนอื่นเขา ไม่งั้นรอเขาตื่นมาก่อนเธอเดี๋ยวตำรวจมาก็ต้องทำเสียงดังจนเขาตื่นแม่ของหยวนชิงหลิงสงสารเด็กเห็นเด็กผู้นี้นอนหลับสบายเช่นนี้ก็อดที่จะรบกวนให้ตื่นขึ้นมาไม่ได้ ก็ได้ศาสตราจารย์หยวนกล่าว อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นทุกคนล้วนเฝ้าอยู่ในบ้านเดิมที่คิดว่าเด็กคนนี้นอนได้ชั่วโมงเดียวยังไงก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วใครจะรู้จนถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่ตื่นขึ้นมา เป่ยถัง ข้าวเหนียวลืมตาขึ้นประทับเข้าในม่านตาก็คือใบหน้าใหญ่ๆของท่านพ่อข้าวเหนียวตื่นแล้วเจ้าไปถึงแล้วหรือ เขาเอียงหน้ามองออกไปซาลาเปาและทางหยวนล้วนฟื้นหมดแล้วกำลังกินลูกชิ้นอยู่แน่เขาขยี้ตาขุ่นเคืองเล็กน้อยท่านพ่อท่านทำให้ข้าตื่นทำไมพะยะค่ะข้ากำลังดื่มชานมอยู่ทางนั้นนะพะยะค่ะ ดื่มชาอยู่เหวินเฮาตะลึงเจ้าไปดื่มชาที่ไหนแล้วเจ้าไปถึงแล้วใช่หรือไม่เจอคุณยายแล้วหรือ ไม่เจอคุณยายเจอแค่คุณตาท่านก็เรียกให้ข้าตื่นแล้ว ข้าทางนั้นก็จำเป็นต้องนอนหลับแล้วพะยะค่ะ ข้าวเหนียวแบบปากอย่างน้อยใจเป็นที่สุดสิ่งของเหล่านั้นอร่อยเป็นอย่างมากล้วนไม่เคยกิน เจ้าเจอแล้วจริงๆหรืออยู่เหวินเฮาดีอกดีใจจนเกินขีดดีเจ้ารีบนอนรีบนอนกลับไปอีกทีบอกให้คุณตาพาเจ้าไปหาเจ้าอาวาส ข้านอนไม่หลับแล้วพะยะค่ะข้าวเหนียวลุกขึ้นมาเดินเข้าไปด้วยท่าทางสลึมสลือกินลูกชิ้นอยู่หรือข้าก็จะกินด้วย ซาลาเปาและทางหยวนเงยหน้าขึ้นพร้อมกันไปหาแม่นมเอาเอง เขาทั้งสองไปไม่ถึงกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่นะคิดไม่ถึงว่าข้าวเหนียวจะไปแล้วจึงยิ่งอิจฉาไม่พอใจ รังแกน้องใช่หรือไม่อยู่เหวินเฮามือหนึ่งยึดมาแล้วส่งไปให้ข้าวเหนียวหันกลับไปก็เพ่งมองอย่างตำหนิไม่รู้หรือว่าน้องลำบากกินคำเดียวก็ต้องแย่งกับเขายังมีลักษณะของคนที่เป็นพี่ชายอีกหรือ พูดจบกล่าวกับข้าวเหนียวอย่างอ่อนโยนข้าวเหนียวรีบกินหลังจากกินอิ่มแล้วร่างกายจะอบอุ่นก็จะรู้สึกง่วงแล้ว ง่วงแล้วก็ไปนอนทันที ซาลาเปาและทางหยวนเพ่งมองข้าวเหนียวอย่างดุดันแวบหนึ่งมีพ่อขวางไว้ไม่กล้ามีความเคลื่อนไหวทำได้เพียงนั่งอยู่ตรงนั่งด้วยความไม่พอใจสุดๆข้าวเหนียวกินไปได้สองคำก็กินไม่ลงแล้วผลักไปด้านหน้า ขมวดคิ้วแล้วกล่าวของอะไรไม่อร่อยสุดๆท่านพ่อข้าจะบอกท่านคุณตาสั่งซื้อของให้ข้ามีพิซซ่ามีชานมมีเค้กอร่อยอร่อยเป็นอย่างมากพะยะค่ะ มองดูข้าวเหนียวที่ตัวลอยเล็กน้อยซาลาเปาและทางหยวนนอดไม่ได้อยากจะต่อยเขาด้วยความวู่วามแย่งมาก็กินขึ้นมาแล้ว ใครสนใจชานมอะไรกันต้องการดื่มชานมยังจะไปหาแม่นมไม่ได้หรือดูท่าทางโอ้อวดเช่นนั้นใครยังไปบ้านคุณยายไม่ได้หรือว่าอย่างไรกัน อยู่เหวินเฮาคล้อยตามเขาได้ไม่กินไม่กินเช่นนั้นเจ้าไปนอนต่อ นอนไม่หลับพะยะค่ะข้าวเหนียวยังจะเล่นเนื้อเล่นตัวจริงๆขยับร่างกายไปทางอยู่เหวินเฮาให้เขาอุ้มท่านพ่อข้าจะบอกท่านบ้านของคุณตาอยู่สูงมากพะยะค่ะยังจะต้องนั่งอยู่ในกล่องแล้วลอยขึ้นไปจึงจะสามารถไปถึงได้ในบ้านมีรูปของท่านแม่ท่านแม่กับท่านแม่หน้าตาเหมือนกันมาก แต่ก็ไม่ได้เหมือนมากคุณตาบอกว่าท่านแม่ว่านอนสอนง่ายตั้งแต่เล็กๆเรียนหนังสือเฉลียวฉลาดมาก ในโรงเรียนยังมีคนอีกมากมายที่ล้วนชอบนาง ท่านแม่ยอดเยี่ยมจริงๆพะยะค่ะ ท่านพ่อถ้าหากท่านสามารถไปได้สักครู่หนึ่งจะดีเพียงใดนะพะยะค่ะ คุณตามักจะถามถึงเรื่องราวของท่านอยู่เสมอ อยู่เหวินเฮาตื่นเต้นมากเช่นนั้นเจ้าบอกว่าอย่างไร บอกว่าท่านพ่อดีต่อท่านแม่มากสิพะยะค่ะ เช่นนั้นประเดี๋ยวเจ้าพบคุณตาค่อยพูดคำที่น่าฟังอีกสองสามประโยค ก็บอกว่าท่านพ่อมีความสามารถมากเป็นรัชทายาททั้งยังทำสงครามได้ชัยชนะอีกด้วย ข้าล้วนพูดหมดแล้วพะยะค่ะบอกว่าท่านพ่อก็เพราะท่านแม่ให้กำเนิดพวกเราท่านจึงได้เป็นรัชทายาท ท่านพ่อยังฆ่าคนมากมายอีกด้วยวิทยายุทธเก่งกาจมากพะยะค่ะ อืมถูกต้องเก่งกาจมากอยู่เหวินเฮาเอียงศีรษะคิดครู่หนึ่งรู้สึกว่าผิดปกติเล็กน้อยไม่ข้าวเหนียว พวกเราพูดเช่นนี้ไม่ได้ฆ่าคนนี้ไม่น่าฟังนัก นั่นคือสังหารศัตรูนั่นคือศัตรูเวลาทำสงครามจำเป็นต้องฆ่าศัตรูตัวเองถึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้ยังมีอีกพ่อไม่ใช่เพราะพวกเจ้าถึงได้เป็นรัชทายาท เขาชะงักครู่หนึ่งเออเหมือนว่าเรื่องราวความจริงก็เป็นเช่นนี้อยู่เหวินเฮาหน้าดำแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ห้ามพูดเช่นนี้แค่บอกว่าท่านพ่อดีต่อท่านแม่ก็ได้แล้ว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่แปดร้อยเก้าสิบสี่ ข้าวเหนียวคิดถึงชานมแก้วนั้นที่ยังดื่มไม่หมดหอบหมอนออกไปข้าไปหาเสด็จทวดเสด็จทวดเล่านิทานกล่อมให้นอนได้ ดึกขนาดนี้แล้วห้ามไปอยู่เหวินเฮาตะโกนห้าม ข้าวเหนียวหอบหมอนกลับมาท่านพ่อดุเกินไป เช่นนั้นก็ไม่นอนแล้ว อยู่เหวินเฮาไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าข้าวเหนียวที่ว่านอนสอนง่ายมาโดยตลอดจะรู้จักข่มขู่คนอย่างคาดไม่ถึงนี่คือการสูญสลายของความหวังมากเพียงใดกัน อดกลั้นความโกรธรอแม่ของเจ้าฟื้นแล้วมาดูว่าเจ้าจะกลายเป็นข้าวโพดคั่วหรือไม่เขาพยายามฝืนบีบรอยยิ้มที่แข็งทื่อออกมาพ่อผิดไปแล้ว เจ้าไปไปเถอะไปหาเสด็จทวดเล่านิทาน ข้าวเหนียวใส่แยะปากเผยให้เห็นฟันน้อยๆที่ยื่นออกมาสองซี่หอบหมอนกระโดดโลดเต้นออกไปแล้ว มองดูข้าวเหนียวที่ได้รับความรักความเอ็นดูอย่างมากมายซาลาเปาและทางหยวนก็จ้องมองไม่ขยับจิตใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่ยินยอม มองอะไรกันพวกใช้การไม่ได้รู้จักแต่กิน อยู่เหวินเฮาจ้องมองพวกเขาอย่างดุดันแวบหนึ่งหมุนตัวแล้วออกไป ซาลาเปาและทางหยวนข้อตกด้วยความโศกเศร้าในพริบตาลูกชิ้นก็ไม่กล้ากินแล้วปีนขึ้นเตียงไปนอน เมืองกวง ศาสตราจารย์หยวนพวกเขารอมาตลอดจนถึงตีหนึ่งกว่าในที่สุดก็เห็นเด็กคนนั้นค่อยๆตื่นขึ้นมาแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วพี่ชายของหยวนชิงหลิงหันกลับไปร้องเรียกเสียงหนึ่งจากนั้นมือใหญ่ๆก็ยื่นไปจับที่คอเสื้อของเด็กน้อยทันทีแกล้งตั้งใจพูดด้วยความดุร้ายพูดใครพาเธอมา เด็กน้อยขยี้ตาค่อนข้างงงงัน จากนั้นก็กระพริบตาทันทีกลอกตามองไปรอบๆพริบตานั้นก็กระโดดด้วยความดีใจทันทีข้ามาแล้ว ข้ามาแล้ว ข้าบอกแล้วไง พวกเราคือแฝดสามข้าวเหนียวเหมาะสมข้าก็เหมาะสม ศาสตราจารย์หยวนงุนงงแล้วเธอข้าวเหนียว เด็กน้อยกอดขาของศาสตราจารย์หยวนทันทีเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายราวกับหินออบซิเดียนคุณตาคุณตาข้าคือซาลาเปาข้าไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าแย่งได้แล้วข้าแย่งได้แล้ว เขาพูดจบก็ผละจากศาสตราจารย์หยวนวิ่งกลับไปกลับมาที่โต๊ะหาของกินสองสามครั้งดีอกดีใจจนปากแทบจะฉีกแล้ว ศาสตราจารย์หยวนปากสั่นครู่หนึ่งมองดูแม่และพี่ชายของหยวนชิงหลิงนี่ นี่เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เขาบอกว่าชื่อข้าวเหนียวอยู่เหวินเหอ แม่ของหยวนชิงหลิงมองด้วยความตกตะลึงสองสามครั้งจากนั้นเดินไปข้างกายเขากระซิบเบาๆเด็กเล็กขนาดนี้คงจะแบ่งแยกบุคลิกภาพหลายบุคลิกของมนุษย์ไม่เป็นหรอกนะ นี่ ศาสตราจารย์หยวนลังเลครู่หนึ่งไม่งั้นก็แจ้งความเถอะ คุณตาซาลาเปาดื่มชานมไปก็นึกถึงที่ท่านพ่อกำชับขึ้นมาได้อย่างฉับพลันท่านพ่อดีต่อท่านแม่เป็นอย่างมากไม่ใช่ว่าท่านพ่อตีคนตายมากมาย เขาทำสงครามฆ่าศัตรูศัตรูตายแล้วเขาจึงจะมีชีวิตได้ ท่านพ่อของข้าเป็นรัชทายาท คำพูดนี้พูดจนสองสามีภรรยาประหลาดใจเป็นที่สุดพี่ชายของหยวนชิงหลิงทำท่ายกหมัดขึ้นมาเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรโกหกพูดมา ใครสอนให้เธอพูดคำเหล่านี้ไม่เช่นนั้นฉันจะตีเธอ คุณลุงข้าไม่ได้โกหกท่านพ่อพูดเช่นนี้ซาลาเปากอดชานมแล้วหลบไปอีกทางเห็นรูปของหยวนชิงหลิงบนกำแพงดวงตาของเขาก็แดงในพริบตาปากแบะแม้แต่ชานมก็ไม่ดื่มแล้วข้าคิดถึงท่านแม่แล้ว ในดวงตาโตๆแดงขึ้นมาทันใดน้ำตาก็เต็มล้นในตาแล้วเป็นความน่าสงสารความปวดใจที่บรรยายออกมาไม่ได้แม่ของหยวนชิงหลิงเป็นคนใจอ่อนเห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็รีบผลักพี่ชายของหยวนชิงหลิงออกไปกล่าวกับซาลาเปาด้วยความอ่อนโยนคิดถึงแม่แล้วสินะแม่ไปไหนแล้ว เธอบอกยายมาสิ ยายสามารถพาเธอไปหาแม่ได้ น้ำตาแวววับของซาลาเปาไหลลงมาผ่านบนใบหน้าน้อยๆน้อยใจเสียใจท่านแม่หลับไปแล้ว เรียกให้เจ้าอาวาสกลับมาฉีดยาแต่ก็ไม่ได้ฉีดยาท่านพ่อให้พวกเรามาหาเจ้าอาวาสถามว่าท่านแม่จะสามารถฉีดยาได้เวลาใดฉีดยาแล้วท่านแม่ก็จะตื่นแล้ว ฟางจางฟางจางเป็นใครแม่ของหยวนชิงหลิงตะลึงครู่หนึ่งท่านแม่ต้องฉีดยาเพราะว่าป่วยแล้วเหรอ ท่านแม่ตั้งครรภ์น้องสาวแล้วนอนหลับไปในสมองไม่มีสิ่งของที่เปล่งแสงได้ เจ้าอาวาสให้นางนอนหลับรอค้นคว้าวิจัยออกมาว่าสามารถฉีดยาได้ก็สามารถฟื้นได้แล้ว มือน้อยๆของซาลาเปาเกาะที่คอแม่ของหยวนชิงหลิงน้ำเสียงอ่อนนุ่มและหวาดกลัวคุณยายข้ากลัวว่าท่านแม่จะไม่กลับมาแล้ว แม่ของหยวนชิงหลิงได้ฟังคำนี้แล้วในใจเป็นทุกข์ถึงขีดสุดนางก็เคยสูญเสียคนที่ใกล้ชิดที่สุดไปแม่ลูกจิตใจเชื่อมถึงกันเด็กคนนี้ยังเล็กขนาดนั้น ไม่ถูกไม่ถูกเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกำพร้าหรือ เธอหันกลับไปมองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์หยวนกลับเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ที่รักคุณจำได้หรือไม่ช่วงก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเคยมีคนผู้หนึ่งที่ชื่อฟางหวูมาหาพวกเราหรือบอกว่าได้รับการไหว้วานจากหลิงเอ๋อให้เอาเอกสารลับบางอย่างต้องการทำการวิจัย ฟางจางที่เด็กคนนี้พูดถึงจะเป็นฟางหวูหรือเปล่า รีบโทรไปถามแม่ของหยวนชิงหลิงพูดเสียงหลงออกมา พี่ชายของหยวนชิงหลิงรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาก่อนหน้านี้เขาจดเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นไว้หลังจากหาเจอก็โทรไปทันที สวัสดีครับคุณฟางหวูใช่ไหมครับตอนนี้ที่ผมตรงนี้มีสถานการณ์อย่างหนึ่งนะครับ มีเด็กคนหนึ่งมาที่บ้านของผมบอกว่าชื่อข้าวเหนียวแล้วก็ซาลาเปาบอกว่าเป็นลูกชายของหลิงเอ๋อ ฮะคุณจะเข้ามาเหรอตอนนี้ได้ได้งั้นคุณมาพวกเรารอคุณ เป็นยังไงบ้างศาสตราจารย์หยวนและแม่ของหยวนชิงหลิงเอ่ยถามพร้อมกัน พี่ชายของหยวนชิงหลิงวางโทรศัพท์ลงในตายังเต็มเปี่ยมไปด้วยความงุนงงเธอบอกว่าจะรีบเข้ามาตอนนี้ครับบอกว่าเด็กคนนี้มีความเป็นไปได้มากที่จะเป็นลูกชายของหลิงเอ๋อ โอ้สวรรค์แม่ของหยวนชิงหลิงหันกลับพร้อมกล่าวพึมพำมองดูซาลาเปาในตาน้ำตาไหลพรากในพริบตานั่งยองลงจับไหล่สองข้างของซาลาเปาไว้กล่าวอย่างสั่นเทาเธอเป็นลูกของหลิงเอ๋อจริงๆหรือเป็นหลานชายของฉันงั้นเหรอ ซาลาเปามองดูนางใบหน้าน้อยๆค่อยย่นขึ้นมาเขากลัวผู้หญิงร้องไห้เป็นที่สุดยื่นมือออกไปเลียนแบบผู้ใหญ่ตบไหล่ของเธอเบาๆกล่าวปลอบโยนได้ได้ไม่ร้องแล้ว แต่แม่ของหยวนชิงหลิงกลับสะอึกสะอื้นร้องไห้โฮขึ้นมาในพริบตาสวรรค์รู้ทุกคนบอกกับเธอว่าเช่นนี้เช่นนั้นเธอก็ไม่มีทางสงบจิตใจได้ความทุกข์แห่งการจากลาของแม่ลูกสร้างความเจ็บปวดต่อหัวใจคนทั้งคืนวันเพียงแค่อาศัยคำพูดของคนอื่นจะสามารถปล่อยวางความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ทิ่มแทงจิตใจชนิดนี้ได้อย่างไร ซาลาเปาสับสนทำตัวไม่ถูกทันที เงยหน้ามองดูศาสตราจารย์หยวนข้า ข้าไม่ได้ตีนาง ศาสตราจารย์หยวนตบไหล่ของภรรยาเบาๆน้ำไหลพรากเช่นกันพอแล้วพอแล้วไม่ร้องแล้ว คนในครอบครัวหยวนล้วนไม่ช่ำชองในการปลอบใจคนอย่างเก่งที่สุดก็แค่ตบไหล่แล้วพูดประโยคนี้ แม่ของหยวนชิงหลิงได้ฟังมาสิบกว่าปีแล้ว ดังนั้นเมื่อคำพูดปลอบใจประโยคนั้นออกจากปากซาลาเปาเธอจึงได้รู้สึกเหมือนพังทลายอย่างฉับพลัน ซาลาเปาเห็นเธอร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆในใจของเขาก็ไม่เป็นสุขถอยหลังไปมองพี่ชายของหยวนชิงหลิงแวบหนึ่งบิดนิ้วน้อยๆคุณลุงข้าไม่ได้ตีจริงๆแม่ของหยวนชิงหลิงกอดซาลาเปาไว้ทันทีกอดไว้ในอ้อมอกไม่ได้เช็ดน้ำตาออกกล่าวด้วยเสียงขึ้นจมูกอย่างหนักขอโทษยายยั้งสติไม่อยู่ยายทำให้เธอตกใจแล้ว เธอปล่อยซาลาเปากุมใบหน้าของเขาน้ำตายังคงทำให้ดวงตาเลือนรางให้ยายดูหน้าของเธอมองดูเธอ ข้าไม่ได้หน้าตาเช่นนี้ซาลาเปาลังเลครู่หนึ่งยื่นมือน้อยๆออกไปเช็ดน้ำตาให้นางเล็กน้อยร่างกายนี้ไม่ใช่พวกเรา พวกเราใช้ความตระหนักรู้ควบคุมรอจนข้าที่อยู่ทางนั้นฟื้นขึ้นมา ข้าก็ต้องจากไปแล้ว จากไปแม่ของหยวนชิงหลิงกระวนกระวายขึ้นมาไปไหนเธอต้องการกลับไปแล้วใช่หรือไม่ แม่ พี่ชายของหยวนชิงหลิงเอื้อมมือมาพยุงเธอขึ้นแววตาเจ็บปวดอย่าทำแบบนี้ทำให้เด็กตกใจรอฟางหวูคนนั้นมาแล้วถามให้ชัดเจนหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นลองสมมติว่าเหตุการณ์แย่ที่สุดอย่างน้อยที่สุด สามารถทำให้พวกเราได้พบหน้ากันครั้งหนึ่งก็ดีมากแล้ว จิตใจแม่ของหยวนชิงหลิงเต็มไปด้วยความผิดหวังและกระวนกระวายกล่าวพึมพำแกพูดถูกได้พบหน้ากันสักครั้งก็ดีมากแล้วไม่สามารถดึงดันด้วยความโลภได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ